สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์วันนี้เราจะมารีวิวเน้นๆสำหรับ power นะฮะตัวที่ลูกค้าบอกว่า ขับ สิบแปด ข้างละ สอง ตัวไหนดีนะครับผมก็จะแนะนำเป็น สาม รุ่นนะครับ Power Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเพราะว่า บางทีลูกค้าไม่ได้บอกสเปคดอกมาว่าดอกอะไรดอกกี่วัตต์เราก็เอาเป็นเหมารวมเป็นว่า สิบแปด ข้างละ สอง ในร้านผมนะครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับจะเป็นแนะนำเป็นรุ่น full bridge นะครับเป็น full bridge ก็คือวงจรตัวนี้นะครับ เป็นวงจรบิดในตัวนะครับก็คือจะเป็น สอง ชั้นนะแล้วก็บิดนะครับเท่ากับ สี่ วงจรนะครับพอมันบิดออกไปแล้วครับตอนนี้อย่างตัวนี้ป้อนไฟ ห้าสิบห้านะพอบิดจาก power ไม่บิดนะครับก็จะป้อนไฟออกไป ห้าสิบห้า แต่ power บิดนะไฟจะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบนะครับก็คือคูณ สอง ความแรงมันคูณ สองนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันจะมีความร้อนแล้วก็ไม่สามารถขับได้เยอะๆนะครับขับได้ channel ละสองดอกเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะครับ full bridge นะครับผมก็จะประกอบตั้งแต่ตัวรุ่น สองพัน วัตต์ full bridge นะครับ สองพัน วัตต์ full bridge นะครับตัวนี้แล้วก็ สองพันสี่ร้อย full bridge นะครับแล้วก็ สามพัน full bridge นะเดี๋ยวผมก็จะแจ้งราคาแจ้งรายละเอียดอีกทีว่ามันเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับแต่ละรุ่นนะครับผมก็ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะครับเนี่ยครับลูกค้าเลือกได้เลยนะครับตามงบนะฮะราคามันจะแตกต่างกันรุ่นละ สองพัน สองพัน นะครับผมก็มาที่ สองพัน วัตต์นะครับคือ มันสามารถขับ สิบแปด ได้ข้างละสองเหมือนกันแต่ความอิ่มความแรงมันก็จะระดับขึ้นไปนะครับอย่างตัวนี้นะครับเปิดความดังตู้เหมือนกันนะครับเปิดความดังได้สมมุติเบสลอย อ่าห้าสิบเมตรนะครับสำหรับ สองพัน วัตต์พอเป็น สองพันสี่ร้อย เบสมันก็จะลอยขึ้นไปอีกกว่าอีกนะครับ สามพัน มันก็จะแรงลอยกว่าอีกนะครับหน้าตู้เสียงอาจจะพอๆกันนะแต่ความดังไกลนะครับมันก็จะดังกว่าสำหรับวัตต์สูงนะครับก็จะทำให้ดอกลำโพงมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมก็ สองพัน วัตต์ full bridge นะครับหม้อแปลงสี่คอนะครับตัวนี้นะ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยนะครับผมไบโพล่านะครับนี่เราเปิดให้ดูเลยนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบนะครับข้างละยี่สิบตัวนะครับไบโพล่านะครับสองข้างก็สี่สิบตัวนะครับ สี่ สอง สี่ หกนะครับสี่ หกลูกนะครับผมนี่ครับการเดินสายเนียนๆสวยๆนะครับไม่ใช่มโนนะครับ power ห้าพัน กว่า หกพัน กว่าแล้วไปบอกลูกค้าพันคูณพันพันคูณพันครับแกะมานะครับ มีอยู่ สี่ ห้า ตัวนะครับไม่ได้นะครับ สองพัน วัตต์ต้องมี สี่สิบ ตัวนะครับหรือว่ายี่สิบคู่นั่นเองนะครับคู่ละหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ยี่สิบคู่ก็ สองพัน วัตต์แยกซ้ายขวาก็ข้างละพันนะครับผมนี่นะครับของแท้นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ไปโกหกลูกค้าหลอกลูกค้าว่าพันคูณพันนะเปิดมาหม้อแปลงลูกเท่านี้นะครับหม้อแปลงลูกแค่นี้แล้วก็ไบโพล่าเนี่ยแปะซิงค์อยู่ สี่ ห้า ตัวดังนั้นมันไม่ได้นะครับอันนั้นมันก็เรียกว่า สองถึงสามร้อย วัตต์ต่อข้างเท่านั้นเองนะครับผมว่ามา สองพัน วัตต์หนึ่ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ราคานี้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ใครมาใครโอนหรือว่ารับหน้าร้านนะครับ ผมลดเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ส่วน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เป็นยอดปลายทางนะครับผม แต่ลูกค้าต้องมีการมัดจำนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกค้ามัดจำเท่าไหร่ก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เหลือ หมื่นสามพัน ไปเก็บปลายทาง ลูกค้ามัดจำ สองพัน ก็เหลือ หมื่นสองพันห้าร้อย ก็คือมัดจำเสร็จแล้วก็หักไปเลยนะครับ ที่เหลือก็ไปเก็บปลายทางนะครับสำหรับ สองพัน นะครับ ต่อมา สองพันสี่ร้อย เดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อน สองพันสี่ร้อย ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ก็จะแพงกว่าตัวนี้ สองพัน บาทนะที่ผมแจ้งไปนะครับ หม้อแปลงก็จะ up size ขึ้นนะ เพิ่ม C เป็น แปด ลูกนะครับผม จาก หก เป็น แปด นะครับ แล้วก็ไบโพล่านะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ คู่นะครับ หรือว่า สี่สิบแปด ตัวนะครับสำหรับ สองพันสี่ร้อย หม้อแปลงใหญ่ขึ้นนะครับผม sink ยาวขึ้นนะครับ capacitor เยอะขึ้นนะครับ แพงกว่า สองพัน บาทก็จบ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย อันนี้ก็มัดจำเท่าไหร่ก็ได้ที่เหลือไปปลายทาง หรือใครจะโอนทั้งหมดหรือมารับหน้าร้าน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็ผมจะจัดเซต สี่คูณสี่ บ่อยๆ ก็จะใช้ตัวนี้นะ สองพันสี่ร้อย วัตต์ full bridge นะครับ คลิปนี้จะได้ตอบลูกค้านะครับ ได้เอาให้ลูกค้าดู เพราะลูกค้าถามมาเยอะมาก สิบแปดข้างละสอง สิบแปดข้างละสอง ผมตอบเหนื่อยเลยครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ สามรุ่นนี้ขับได้หมดนะครับ ตามกำลังงบแล้วก็ตามความชอบชอบแรงมากก็ แต่ตัวที่ขายดีสุดคือ สองพันสี่ร้อย เพราะมันจะอยู่กลางๆนะครับ ราคาไม่สูงมากแล้วก็ขับได้อิ่มนะครับผม มาใครอยากได้หนึบขึ้นไปมา สามพัน เลย สามพัน นะครับ หม้อแปลงก็ขยับลวดขึ้นมานะครับ ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ หนักขึ้นนะครับผม แล้วก็ไบโพล่ามา สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด คู่นะครับ สองฝั่งก็ ห้าสิบหก ตัว ทำไมผมนับเป็นคู่นะครับ เขาจะมีข้างล่างกับข้างบนนะครับ มันไม่ได้มีแต่ข้างบนอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นคู่นะครับ วางเรียงซ้อนกันอยู่นะ สี่แปด ตัว หม้อแปลง สามพัน วี เอ หนึ่ง เครื่อง หนึ่ง ลูกนะครับผม แล้วก็ full bridge ตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ก็คือไล่เลยนะครับ หมื่นสี่พันห้าร้อย สองพัน วัตต์นะครับผม แล้วก็ หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็ สามพัน วัตต์ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ก็ใครโอนก็ลดรุ่นละ ห้าร้อย นะครับ ก็จะเป็น หมื่นสี่พัน นะครับ โอน หมื่นสี่พัน โอน หมื่นหกพัน โอน หมื่นแปดพัน นะครับ แต่ถ้าว่าใครเก็บปลายทางก็ยอดนั้นเลย แล้วมัดจำมา แล้วก็หักกันไปเลยนะครับ แล้วที่เหลือก็ไปเก็บหน้าบ้านนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ สองพันสี่ร้อย อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ผมจะเปิด สองพันสี่ร้อย นะครับ จะเช็ค สองพันสี่ร้อย แล้วก็รุ่น full bridge นะครับ ผมแนะนำไปขับเบสได้อย่างเดียวนะครับ พี่จะไปขับกลางขับแหลมไม่ได้นะครับ ขาดหมดนะครับ เพราะว่าไฟมันแรงนะครับ เราเปิดกระชากนิดเดียวนะครับ ดอกฮอนดอกกลางนะครับ ดอกแหลมไม่เหลือนะครับ เราเปิดได้เฉพาะดอกเบสนะครับ แล้วก็ย้ำว่า ต้องใช้เฉพาะดอกเบสเท่านั้นนะครับ ข้างละสองดอกนะครับ ใครไปลากข้างละสามข้างละสี่นะครับ ร้อนนะครับ แล้วก็มีโอกาสเสียหายแล้วก็พังได้นะครับผมแล้วก็สินค้าเราดูแลรับประกันตลอดชีพนะครับ ตลอดชีพเลยนะครับหม้อแปลงไหม้มา หรือว่าอะไรพวกนี้ช็อตมาระเบิดมาเปิดไม่ติดนะครับ ผมดูแลและซ่อมให้ฟรีนะครับ ใช้คำว่าตลอดชีพนะครับ ก็คือแบรนด์ STOM Sound System นะ ใครเป็น เอฟ ซี ที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าผมดูแลจริงไหมนะครับผมว่าดูแลรับประกันให้จริงไหมนะครับ บางเครื่องนะครับหม้อแปลงไหม้มานะหม้อแปลงลูกหนึ่งนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าฟรีนะครับผมเพราะว่าเราประกอบแล้วนะครับ เนียนๆสวยๆไม่พอนะครับ เราต้องรับประกันดูแลให้ลูกค้าด้วยนะครับ ไม่งั้นเราก็จะขายได้ไม่นานนะครับ ซื้อกินไม่หมดโคตรกินไม่นานนะครับ ผมเราดูแลลูกค้าให้แบบนี้นะครับ ผมมาเดี๋ยวฟังเสียง สองพันสี่ร้อย นะ หรือใครจะเอาไปขับกลางแหลมขับฮอนนะครับ ขับแหลมก็มี หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย รองรับนะ หนึ่งพันสองร้อย แปดพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย เก้าพันเก้าร้อย นะครับที่เรารองรับนะ ถ้าตัวไม่ถึงหมื่นก็จะมี หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย บางคนถามว่า หนึ่งพันสองร้อย ขับเบสได้ไหมก็ขับได้ หนึ่งพันหกร้อย ขับได้ไหมก็ขับได้ก็อย่างที่ผมบอกครับ มันความแน่นความลอยมันก็จะน้อยลงไปนะครับ ใครงบน้อยไม่ถึงหมื่นก็เล่น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย ก็ได้นะครับ ผมก็ประกันให้ตลอดชีพมาไปดูคลิปเต็มได้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย ก็ แปดพันเก้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ก็ เก้าพันเก้าร้อย อัพปีบลูทูธ สองพันห้า นะครับผมมาเดี๋ยวฟังเสียงกัน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับจากทีมงานสภาดีใจดีครับในหมวย ที่บ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ่งสองตอนอ่อนเชียร์ให้แต่ง มันอยากเห็นเขาหักเขาแพง เป็นแงงกันหอดฟังฟัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุไทยทางเข้ามาป่าโชคชะตาพัดลา กัน ข่าวว่าน้องนางไอ มีคนปอนไข่ได้เข้าพาควันจะมีลูกมีเต้าน้ำกัน อายนั้นจำต้องเหตุใจ เมื่อบุญบังไฟอายนั้นจำได้อยู่ริมน้องน้ำเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลงคือน้องหา
ถ้าในคลิปเบสออกไม่แน่นก็ขอประทานไปด้วย เพราะว่ากล้องที่ผมใช้ถ่ายค่อนข้างจะตัดเสียงรบกวนเยอะนะครับผม บางทีเสียงดังๆเกินกล้องก็จะตัดนะครับ เหมือนผมพูดเนี่ยผมพูดนิดเดียวแต่ดังมากเลยนะครับ แต่เราเปิดเพลงดังๆมันจะตัดให้เบานะครับ
จำต้องผิดหวัง
ก็เราประกอบทุกรุ่นนะครับ หลังจาก สามพัน นะครับ จะเป็นรุ่นหม้อแปลงสองลูกแล้วนะครับ สามพันหกร้อย สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ เราไปติดตามได้เลย อยากได้ขนาดไหนเราจัดให้ได้หมดนะ เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ สามารถสั่งซื้อแล้วก็สั่งประกอบได้ทุกวันนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรีวิวแหลมต่อฮะรีวิวฮอนต่อ จัดส่งเยอะแยะมากมายนะ วันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สนใจรุ่นไหนก็ติดต่อได้เลย ดูแลรับประกันหลังการขายตลอดชีพครับผม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ